ครั้งที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่
รู้สึกว่าท่านผู้ฟังก็คงจะ ลำบากใจมากนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเจริญสติอย่างเนี้ย ทีนี้ที่ ว่าการเจริญสติให้รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นน่ะ ขณะที่สติระลึกถึงสภาพธรรมตามความเป็นจริงเช่น ทางตาก็มีสองประเภทคือประเภทนามธรรมและประเภท รูปธรรม ขณะที่สติระลึกที่สีเนี่ย แวบมันระลึกได้ที่สีเนี่ยสีนี่เป็นสภาพธรรมที่มีอยู่จริง แต่ทีนี้ไอ้คำว่าสภาพธรรมที่มีอยู่จริงเนี่ยถึงแม้เราจะไปไม่นึกคิดสิ่งนี้ก็มีอยู่จริงเช่นนี้เราจะต้อง ไป มนสิการว่าไอ้นี่เป็นสี ซึ่งเราจะต้องรู้ คงคงจะไม่ใช่หมายความว่าอย่างนี้นะครับสตินี้คงจะระลึกรู้ก็ระลึกรู้ โดยอัตโนมัติของมันนั่นเองแหละรู้ว่าสภาพนี้เป็นสภาพธรรมที่มีอยู่ตามความเป็นจริง แล้วก็ถ้ามีปัญญาด้วยปัญญาก็ในโอกาสเดียวกันนั้นน่ะปัญญาก็สามารถจะระลึกรู้ได้ชัดแจ้งขึ้นว่าสิ่งนี้ไม่ควรยึดถือ จะเป็นอัตโนมัติอย่างนี้หรือว่าเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรครับ
การ ระลึกและสำเนียกสังเกตที่จะรู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ไม่จำเป็นต้องคิดนะคะ ดิฉันเคยยกตัวอย่างท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง ที่สนทนากันในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ได้ให้ท่านพิจารณา ลักษณะของเสา เว้าแหว่งมีจุดด่างมีสีสันต่างๆ ท่านสามารถที่จะ เห็นแล้วก็รู้โดยไม่ต้องนึกใช่ไหมคะ ว่า มีกี่จุดที่เว้าแหว่งหรือว่าสีสันด่างอย่างไรตรงไหน เพราะฉะนั้นนามธรรมและรูปธรรมก็เช่นเดียวกันเมื่อสติระลึก มีการสังเกต โดยไม่จำเป็นต้องมีการนึกได้ เป็นการอบรมจิตที่จะให้ปัญญารู้ชัดในสภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง ค่อยๆอบรมเจริญไปนะคะ ข้อความในขุททกนิกายคาถาธรรมบทปาปวัคที่เก้าข้อสิบเก้า พระผู้มีพระภาคทรงเตือนในเรื่องของการเจริญกุศล ทุกประการทันที ข้อความในคาถาธรรมบทปาปวัคที่เก้าข้อสิบเก้ามีว่า บุคคลพึงรีบทำความดี พึงห้ามจิตจากบาป เพราะเมื่อทำบุญช้าไป จิตย่อมยินดีในบาป จริงไหมคะ เพียงคิดว่าจะทำกุศลแต่ถ้าไม่ทำนะคะขณะต่อไปก็เป็นอกุศลเสียแล้ว หรือเมื่อกี้นี้ที่สติไม่ได้ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ก็เป็นอวิชชาเป็นความไม่รู้สะสม หนาแน่นยิ่งขึ้นเหนียวแน่นยิ่งขึ้น ข้อความต่อไปมีว่า หากบุรุษพึงทำบาปไซ ไม่พึงทำบาปนั้นบ่อยๆไม่พึงทำความพอใจในบาปนั้น เพราะการสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ ข้อความต่อไปมีว่า หากว่าบุรุษพึงทำบุญไซ พึงทำบุญนั้นบ่อยๆพึงทำความพอใจในบุญนั้นเพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ข้อความต่อไปมีว่า แม้คนลามกย่อมเห็นความเจริญตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดบาปย่อมให้ผลคนลามกจึงเห็นบาปเมื่อนั้น แม้คนเจริญก็ย่อมเห็นบาปตราบเท่าที่ความเจริญยังไม่ให้ผล จริงไหมคะ นี่เป็นเหตุที่หลายท่านทีเดียวค่ะกล่าวว่า คนที่ทำบาปมากๆไม่เห็นได้รับผลของบาปสักทีหนึ่ง ที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นเพราะเหตุว่า แม้คนลามกย่อมเห็นความเจริญตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล ข้อความต่อไปมีว่า บุคคลอย่าพึงดูหมิ่นบาปว่าบาปมีประมาณน้อย จักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำย่อมเต็มได้ด้วยหยาดน้ำที่ตกทีละหยาดทีละหยาดฉันใด คนพาลสั่งสมบาปแม้ทีละน้อยทีละน้อยย่อมเต็มด้วยบาปฉันนั้น บางท่านอาจจะประมาท คิดว่าบาปที่ท่านทำเนี่ยค่ะไม่ใช่บาปใหญ่โต เรื่องเล็กๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่า แม้หม้อน้ำย่อมเต็มได้ด้วยหยาดน้ำที่ตกทีละหยาดละหยาดฉันใด คนพาลสั่งสมบาปแม้ทีละน้อยทีละน้อยย่อมเต็มด้วยบาปฉันนั้น แม้พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงธรรมะเรื่องของการอบรมเจริญสติปัฏฐาน แต่อัธยาศัยของผู้ที่เต็มไปด้วยกิเลส ก็ยังมีปัจจัยที่จะให้อกุศลจิตเกิดกระทำอกุศลกรรม ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคจึงทรงเตือนทรงโอวาทพุทธบริษัท ให้เป็นผู้ที่ไม่ประมาทแล้วก็ ไม่พึงพอใจ ในบาปแล้วก็ไม่พึงดูหมิ่นบาปว่าบาปมีประมาณน้อยจักไม่มาถึง ข้อความต่อไปมีว่า บุคคลอย่าพึงดูหมิ่นบุญว่าบุญมีประมาณน้อยจักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำย่อมเต็มได้ด้วยหยาดน้ำที่ตกทีละหยาดละหยาด นักปราชญ์สั่งสมบุญแม้ทีละน้อยละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญ เกื้อกูลแม้ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานนะคะ ชั่วขณะหนึ่งเนี่ยค่ะอย่าคิดว่าไม่มีประโยชน์ ขณะนี้นะคะอ่อนหรือแข็งปรากฏ ระลึกทันที ลักษณะของแข็งไม่ใช่ตัวตน ชั่วขณะนี้นะคะอย่าคิดว่าจะไม่มีประโยชน์เลย สามารถที่จะรู้แจ้งดับกิเลสถึงความเป็นอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานเนี่ยค่ะอย่าท้อถอยและก็ควรที่จะเห็นประโยชน์แม้ชั่วขณะที่ระลึก ลักษณะของนามธรรมหรือรูปธรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ข้อความต่อไปมีว่า ภิกษุพึงเว้นบาป ดุจพ่อค้ามีพวกน้อยมีทรัพย์มากเว้นทางที่ควรกลัว ดุจบุรุษผู้ใคร่ต่อชีวิตเว้นยาพิษฉะนั้น กุศลเนี่ยค่ะมีประโยชน์มากแต่ว่าเกิดน้อย ดุจพ่อค้ามีพวกน้อยมีทรัพย์มากเว้นทางที่ควรกลัว เพราะเห็นว่ากุศลมีประโยชน์มีค่าแต่เกิดน้อยเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรประมาท และก็ควรที่จะอบรมเจริญกุศลให้มากขึ้นโดยเว้นทางที่ควรกลัว ดุจบุรุษผู้ใคร่ต่อชีวิตเว้นยาพิษฉะนั้น ถ้าที่ฝ่ามือไม่พึงมีแผลไซ บุคคลพึงนำยาพิษไปด้วยฝ่ามือได้ เพราะยาพิษย่อมไม่ซึมซาบฝ่ามือที่ไม่มีแผล บาปย่อมไม่มีแก่คนไม่ทำ ข้อความต่อไปมีว่า ผู้ใดย่อมประทุษร้ายต่อคนผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้เป็นบุรุษหมดจด ไม่มีกิเลสเครื่องยั่วยวน บาปย่อมกลับถึงผู้นั้นแหละผู้เป็นพาล ดุจธุลีละเอียดที่บุคคลซัดทวนลมไปฉะนั้น คนบางคนย่อมเข้าถึงครรภ์ บางพวกมีกรรมอันลามกย่อมเข้าถึงนรก ผู้ที่มีคติดีย่อมไปสู่สวรรค์ ผู้ที่ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพาน อากาศท่ามกลางสมุทร ช่องภูเขาอันเป็นที่เข้าไป ส่วนแห่งแผ่นดินที่บุคคลสถิตอยู่แล้ว พึงพ้นจากกรรมอันลามกได้ไม่มีเลย อากาศท่ามกลางสมุทร ช่องภูเขาอันเป็นที่เข้าไป ส่วนแห่งแผ่นดินที่บุคคลสถิตอยู่แล้ว มัจจุพึงครอบงำไม่ได้ไม่มีเลย สำหรับผู้ที่ ยังมีกิเลสอยู่ ก็จะต้องมีการปฏิสนธิหลังจากจุติ แล้วก็มีการ จุติอีกหลังจากที่ปฏิสนธิแล้ว และสำหรับข้อความที่ว่าคนบางคนย่อมเข้าถึงครรภ์ บางพวกมีกรรมอันลามกย่อมเข้าถึงนรก ผู้ที่มีคติดีย่อมไปสู่สวรรค์ ผู้ที่ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพาน เพราะฉะนั้นก็ไม่ทราบนะคะ ว่าจะไปสู่สถานที่ใด ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอริยเจ้า และท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่าด้วยเหตุใดพระผู้มีพระภาคจึงทรงเตือนให้ระลึกถึงความตาย ก็เพื่อที่จะให้อบรมเจริญกุศล ที่จะกระทำได้ โดยเฉพาะ การอบรมเจริญสติปัฏฐานที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยเจ้า ที่จะถึงการดับภพชาติไม่ต้องเกิดอีก
ข้อสงสัยของผมก็สงสัยเรื่อง สติ ที่จะมีเฉพาะหน้า คือเรื่องนี้รู้สึกว่าเข้าใจยาก ผมจะยกตัวอย่างความเข้าใจของผมว่า เช่นความทุกข์ของผมอะ เห็นรถยนต์งามๆสักคันเนี่ยผมอยากได้ทีนี้ความมีสติให้พิจารณาเฉพาะหน้าตั้งสติไว้เฉพาะหน้าเช่นเห็นสีเห็นสีรถยนต์ เรา ควรจะทำ ในใจให้เหมือนกับช่างที่ สร้างรถยนต์ขึ้นมาคือเมื่อเห็นสีแล้วเขาก็แยกออกไปเป็นสีว่ามาจากไหนเป็นไปอย่างไรมาอย่างไรเมื่อเห็นเหล็กเขาก็ แยกออกว่าเป็นไปยังไงมายังไงความรู้สึกที่ นึกชอบพอใจและไม่พอใจเป็นเพราะด้วยเหตุไรนั้นช่างที่จะทำมาย่อมรู้เรียกว่ารู้ละเอียดหมดทุกอย่างเรียกว่าหลับตามองเห็นเครื่องมองเห็นวิธีการทำงานหรือว่ามองเห็นความเป็นไปของรถแล้วก็รู้สึกว่า เขาก็ไม่ค่อยจะยึดมั่นในความที่ ความสวยความงามของรถมากมายนักเหมือนกับคนที่ไม่เข้าใจหรือว่าไม่เป็นช่าง แต่ความคิดอย่างนี้ คล้ายๆกับที่เราใช้สติเฉพาะหน้ากับรูปและนามใช่หรือเปล่า
เห็นเป็นรถยนต์เนี่ยนะคะ เลยสีแล้วล่ะค่ะ เลยการที่จะระลึกรู้ว่าสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้เป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา การที่จะรู้ความหมายในนิมิตอนุพยัญชนะต้องถึงมโนทวารวิถี เพราะฉะนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะมีสติเฉพาะหน้า ทางตาก็ส่วนทางตาจริงๆ ทางหูก็ส่วนทางหูจริงๆ ทางจมูกก็ส่วนทางจมูกจริงๆ ทางลิ้นก็ส่วนทางลิ้นจริงๆ ทางกายก็ส่วนทางกายจริงๆ ทางใจก็ส่วนทางใจจริงๆ
ผมเข้าใจใช่ไหมว่าความทุกข์เกิดขึ้นเพราะว่าเราไปยึดมั่นทีนี้แปลว่าสีอย่างเดียวเราก็ไม่ชอบหรือเสียงอย่างเดียวเราก็คงไม่ชอบอีกถ้าหากว่าไม่มีการจัดหรือว่าไม่มีการทำประดิษฐ์ให้อยู่ในในความที่ในใจที่ที่เคยชอบ
แน่ใจเลยคะว่าเสียงอย่างเดียวนี้ค่ะไม่ติด รถยนต์สองคันคันละสีต้องเลือกไหมคะ ก็เป็นรถยนต์เหมือนกัน ท่านผู้ฟังบอกว่าถ้าพอใจสีอย่างเดียวก็ไปซื้อสีในกระป๋องนะคะแม้แต่สีในกระป๋องก็ยังเลือกอีก จะติดไหมล่ะคะในสี ติดหมด แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าความจริงติดสีเนี่ยติดมากเหลือเกินค่ะ ในรูปารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของเครื่องใช้บุคคลใดๆก็ตามนะคะ ถ้าว่าไม่ติดสีก็ไม่ต้องเลือกใช่ไหมคะ แต่นี่ยังต้องเลือกอยู่ค่ะยังมีความพอใจในสีสันวรรณะทางตาเนี่ยมากมายเหลือเกิน ถ้าแยกออกนะคะทวารกายเป็นเพียงอ่อน แข็งเย็นร้อน ตึงไหว ซึ่งเป็นสภาพซึ่งปรากฏและหมดไป ยังติดไหมคะ เรื่องติดนี่เหนียวแน่นจริงๆนะคะ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายมากมายเหลือเกิน ถ้าไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงจะไม่รู้ตัวเองเลยว่ากิเลสมากมายและเหนียวแน่นหนาแน่นแค่ไหน ยังสงสัยไหมคะ ท่านผู้ฟังถามว่าติดสีหรือติดรถยนต์กันแน่ ก็รถยนต์สองคันสองสีนะคะ เวลาเลือกนะคะติดอะไรติดรถยนต์หรือว่าติดสี และเรื่องสีเนี่ยนะคะ ขอให้เข้าใจถึงอรรถะของปรมัตถธรรมที่ใช้คำว่าสีหรือรูปารมณ์ ขณะนี้กำลังเห็น ติดไหมคะ ติดหรือไม่ติดคะ และการติดนี่ติดอย่างไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าอยากเห็นอยู่เรื่อยๆเห็นอะไรก็ได้ก็ยังอยากเห็น ใช่ไหมคะ อยากดูไปซะหมดทุกสิ่งทุกอย่าง น่ากลัวก็อยากจะดู มีความต้องการที่จะเห็นอยู่เรื่อยๆ ไม่ทราบยังมีท่านผู้ฟังที่มีข้อสงสัยในเรื่องของสัมผัปปลาปวาจาบ้างไหมคะ เป็นเรื่องที่ละเอียด และสัมผัปปลาปะวาจานั้นหมายความถึง คำพูดที่ไม่มีประโยชน์ ซึ่ง ก็เป็นการยากเหลือเกินที่จะเว้นคำพูดที่ไม่มีประโยชน์ได้เป็นสมุจเฉท ถ้าบุคคลนั้นยังไม่บรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่สามารถที่จะดับ สัมผัปปลาปวาจา การพูดคำที่ไม่มีประโยชน์ได้เป็นสมุจเฉท แต่สำหรับท่านที่ใคร่ในการศึกษาธรรมะ ในการอบรม ในการเจริญธรรมะ ท่านภาคเพียรที่จะละเว้นและก็ขัดเกลากิเลส ตามอัธยาศัยที่ท่านได้สะสมมา ขอยกตัวอย่างท่านพระราหุลในเรื่องของการขัดเกลาทางวาจา ในทุติยสมันตปาสาธิกาแปล มุสาวาทวรรค สหเสยยะสิกขาบทที่ห้า เรื่องพระนวกะและสามเณรราหุล ซึ่งมีข้อความว่า ในข้อที่ท่านพระราหุลเป็นผู้ใคร่ในการศึกษานั้น มีคำเป็นเครื่องสาธกดังต่อไปนี้ ทราบว่าภิกษุทั้งหลาย เห็นท่านราหุลนั้นกำลังมาแต่ไกลเทียว ย่อมวางไม้กวาดกำและกระเช้าเทขยะไว้ข้างนอก ต่อมา เมื่อภิกษุพวกอื่นกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ นี้ใครเอามาวางทิ้งไว้ดังนี้ ภิกษุอีกพวกหนึ่งจะกล่าวว่าอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญท่านราหุลเที่ยวมาในประเทศนี้ ชรอยเธอวางทิ้งไว้กระมัง ส่วนท่านพระราหุลนั้นไม่เคยพูดแม้ในวันหนึ่งว่า นี้ไม่ใช่การกระทำของผม เก็บงำไม้กวาดกำเป็นต้นนั้นแล้ว ขอขมาภิกษุทั้งหลายก่อนจึงไป นี่เป็นชีวิตของผู้ซึ่ง จะบรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ท่านหนึ่ง ซึ่งก่อนที่จะได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมบรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าท่านภาคเพียรจริงๆในการที่จะละกิเลส เพราะเหตุว่ากิเลสนั้นไม่ใช่ว่าจะละได้โดยง่าย ถ้าท่านเป็นผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานท่านจะทราบได้ว่า ท่านมีกิเลสมากมายสักเท่าไหร่ และก็กิเลสทั้งหมดเนี่ยนะคะสามารถที่จะดับได้จริงๆแต่ว่ายาก ถ้าดับได้เป็นสมุจเฉทเนี่ยยากสักแค่ไหน ก็ขอให้ลองเทียบดูกับความไม่แช่มชื่นใจสักนิดหนึ่งที่กำลังมี ความไม่แช่มชื่นใจเนี่ยค่ะเป็นกิเลสชนิดหนึ่ง แล้วก็ดับไม่ให้เกิดอีกเลย ยากไหม แล้วก็กิเลสของเราเนี่ยนะคะไม่ใช่มีแต่เฉพาะความไม่แช่มชื่นใจเท่านั้น มีมากมายหลายประเภททีเดียว แล้วก็มีปัจจัยที่จะให้ปรากฏเกิดขึ้นมากน้อยตามการสะสมของกิเลสนั้นๆเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ากว่าจะดับกิเลสได้จริงๆต้องขัดเกลามากทั้งในเรื่องของศีลในเรื่องของการศึกษาทั้งอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาซึ่งก็ได้แก่การอบรมเจริญสติปัฏฐานนั่นเองพร้อมทั้งการอบรมเจริญกุศลทุกประการ อย่างเช่นเรื่องของท่านพระราหุลเป็นต้น เวลาที่ภิกษุทั้งหลายเห็นท่านพระราหุลมาแต่ไกล ท่านก็วางไม้กวาดกระเช้าเทขยะไว้ข้างนอก สำหรับใครคะ ให้ท่านสามเณรราหุลเก็บ แต่ว่าเมื่อภิกษุพวกอื่นเห็น ก็กล่าวว่า ใครเอามาวางทิ้งไว้ แล้วก็ภิกษุอีกพวกหนึ่ง ก็กล่าวว่าเห็นท่านราหุลมาแถวนี้เพราะฉะนั้นคงจะเป็นท่านพระราหุลที่วางไว้ แม้ว่าภิกษุอื่นจะกล่าวว่าอย่างนี้แต่ท่านพระราหุลเอง เมื่อความจริงเป็นอย่างไรท่านก็ทราบว่าความจริงเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อความจริงท่านไม่ใช่ผู้กระทำท่านไม่ใช่ผู้ผิด ความจริงก็ต้องเป็นความจริงอย่างนั้นแม้ว่าภิกษุพวกอื่นจะกล่าวว่าเป็นท่าน ส่วนท่านเองนั้นไม่เคยพูดแม้ในวันหนึ่งว่านี้ไม่ใช่การกระทำของผม นี่เป็นการพยายามภาคเพียรที่จะขัดเกลาคำพูดที่ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าเป็นเรื่องของส่วนรวมนะคะเป็นเรื่องการที่จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยไม่เกี่ยวกับความประพฤติส่วนตัวแล้วแล้วก็ ข้อความในปัญจมสมันตปาสาธิกาอรรถกถาพระวินัย ปริวาระวรรณนา วินิจฉัยในเสทโมจนะคถา มีข้อความที่กล่าวด้วยเรื่องการไม่เปิดเผยอาบัติซึ่งมีข้อความว่า แม้ภิกษุใดไม่พึงเปิดเผยอาบัติซึ่งมีอยู่ สัมปชานะมุสาวาททุกกฎ ย่อมมีแก่ภิกษุนั้น ธรรมดาอาบัติในมโนทวารย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้นั่งนิ่งด้วยปฏิญญาไม่เป็นธรรม แต่เพราะเหตุที่ไม่เปิดเผยอาบัติซึ่งควรเปิดเผย อาบัตินี้พึงทราบว่า เกิดแต่การไม่กระทำในวจีทวารของภิกษุนั้น ท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่า เรื่องของการที่จะเป็นทุจริตทางกาย ทางวาจา ก็จะต้องอาศัยอกุศลจิตที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดวจีทุจริตทางกายบ้างทางวาจาบ้าง ในอาบัติส่วนอื่นข้ออื่นส่วนใหญ่ จะไม่มีการอาบัติทางมโนทวาร แต่อาบัติส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของกายทวารวจีทวาร ในเรื่องกายกรรมวจีกรรม เพราะเหตุว่าเรื่องของจิตเนี่ยค่ะเป็นเรื่องละเอียด เป็นอกุศลจริง แต่ถ้าไม่แรงถึงกับจะให้เกิดกายทุจริตวจีทุจริตก็ไม่เป็นอาบัติ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของมุสาวาท แม้ไม่พูดหรือไม่เปิดเผยอาบัติแต่ก็เป็นสัมปชานะมุสาวาททุกกฎ เพราะเหตุว่าไม่เปิดเผยอาบัติซึ่งควรเปิดเผย และอาบัตินี้พึงทราบว่าเกิดแต่การไม่กระทำในวจีทวารของภิกษุนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของการขัดเกลากิเลสเนี่ยค่ะเป็นเรื่องละเอียดจริงๆถ้าศึกษาพระวินัยปิฎกจะเห็นได้ว่าขัดเกลา ทั้งกายทั้งวาจา ซึ่งเป็นการอบรมจิตด้วย